สวัสดีครับ ถึงแล้วครับอำเภอสว่างแดนดิน สว่างแดนดินถึงแล้วครับนี่โรงเรียนนะฮะนี่โรงเรียน ฝั่งนี้ก็เป็นชุมชน อันนี้คือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาอยู่ซ้ายมือ สว่างแดนดิน สว่างแดนดินอยู่ในจังหวัด สกลนคร นี่โรงเรียนสว่างแดนดินอยู่ซ้ายมือครับ มาให้ดู สวัสดิภาพรถเจริญ นี่ หมวดการทางหลวงสว่างแดนดินนะอยู่ซ้ายมือเนี่ย นี่ให้ดูวัดนะ วัดโพสีเนี่ยอยู่ขวานะครับ แต่ที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ย อีกวัดหนึ่งครับ วัดสว่างภูมิดล นี่เทศบาลนะเทศบาลตำบลเทศบาลสว่างแดนดินเนี่ย นี่ สหกรณ์การเกษตรสว่างแดนดิน อำเภอส่องดาวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าไฟแดงนะ ส่วนนี้คือที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดินครับนี่เห็นไหม ถนนหมายเลข22นะเส้นนี้นะ นี่ว่าการอำเภอสว่างแดนดิน ยินดีต้อนรับสว่างแดนดินยินดีต้อนรับครับผม